ส่องรองเท้า เจ้าคุณพระ แบรนด์หรูคนดังระดับโลกใส่ ใครจ่าย เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัญญาณีได้มีผู้เผยแพร่คลิปวิดีโอเกี่ยวกับรองเท้าที่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัญญาณีเลือกสวมใส่ในงานพิธีสำคัญต่างๆในหลากหลายสไตล์โดยมีความลงตัวกันของสีสันและสไตล์เสื้อผ้าหน้าผมชุดผ้านุ่งดอกไม้ประดับผมที่เข้ากันอย่างสวยงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งรองเท้าส้นสูงที่เข้ากันได้ดีกับชุดออกงานต่างๆทำให้มีหลาย คนอยากรู้ว่าเจ้าคุณพระสวมใส่รองเท้าอะไรบ้างเวลาที่ต้องออกงานโดยคลิปวิดีโอดังกล่าวได้บอกเล่าถึงรองเท้าและเบื้องหลังที่มารวมถึงความหมายที่ลึกซึ้งของรองเท้าเจ้าคุณพระ โดยระบุว่ารองเท้าส่วนใหญ่ที่เจ้าคุณพระเลือกใส่จะเป็นของแบรนด์จิมมี่ชูซึ่งเป็นแบรนด์หรูที่คนดังระดับโลกเลือกสวมใส่อาทิสมาชิกราชวงศ์อังกฤษเจ้าหญิงไดอาน่า เทอรินดัชเชสแห่งเคมบริดจ์เจ้าหญิงเบียทริสรวมไปถึงซูเปอร์สตาร์อย่างจูเลียโรเบิร์ต แคทเธอรีนซีตา โจน เรเน่เซเวเกอร์และแวดวงไฮโซจำนวนหลายคน